ต้นคริสต์มาสนี้สวยใช่ไหมล่ะ ของตกแต่งวินเทจแบบนี้ดูดีจังเลย ขอฉันเติมอันนี้ด้วยได้ไหม ยิ่งเยอะก็ยิ่งสนุกนะ อยากเห็นของตกแต่งชิ้นโปรดของฉันไหม อยากให้ของพวกนี้กินได้หรือเปล่า อันนี้รสเชอรี่ ปลอดภัยหรือเปล่านะทีน่า ไม่เอานะฉันทำเองเลยนะ ง่ายๆ ฉันจะทำให้เธอดูเอง ขั้นแรกเทเยลลี่สีแดงลงไปในถ้วยน้ำ คนเร็วๆให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันเป็นสีแดงแล้ว ให้ใส่เข้าไปในหลอดฉีดอาหาร แล้ววางถ้วยไว้ข้างๆ และฉีดน้ำเข้าไปในลูกบอลพลาสติก เติมให้เต็มถึงด้านบน แล้วปิดด้วยตะขอเกี่ยวของประดับแล้วนำไปแช่แข็ง เอาเปลือกพลาสติกด้านนอกออก แล้วก็ตุ้ม บอกแล้วว่าทำได้ง่ายๆ ฉันอยากลองมั่ง ได้ไหม อันนี้รสอะไรหรอ สับปะรดหวานหวาน
มีของขวัญอีกค่ะ เธอต้องการของขวัญกี่ชิ้นกันนะ ถือทั้งหมดนี่ทำมาปวดหลังเลย ฉันจะเปิดอันนี้ต่อ อยากรู้จังว่าเป็นอะไร iPhone สีทอง แต่ฉันอยากได้ iPhone เพชรอ่ะ น่ารำคาญชะมัด ไม่ อันนี้นุ่มมาก ฉันชอบจัง ขนมปังขิงแสนอร่อยของฉันคนเดียว มันน่ารักแล้วก็อร่อยมาก ฉันจะกินให้อร่อยไปเลย คุณชอบนมไหมคุณขนมปังขิง ฉันต้องทำตัวให้อุ่น มันหนาวจัง รู้สึกดีจังเลย ขนมปังขิงของฉัน คุณทำมันหัก ไม่ ว้าวใจเย็นๆสิหนู มันเป็นแค่อุบัติเหตุ ดูมันสิ หัวขาดแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวฉันจัดการเอง อย่าไปไหนล่ะ เอาถุงมือมาแล้วดึงออกแบบนี้ ต่อไปก็ใส่สำลีลงไปในถุงมือ อย่าลืมดันมันลงไปในถุงมือด้วย เย็บปิดถุงมือซะ เกือบเสร็จแล้ว เติมรายละเอียดเพิ่มจนกว่าคุณจะได้ขนมปังขิง ที่เหลือก็แค่เพิ่มรอยยิ้มให้มัน Perfect มันดูมีความสุข นี่หนูต้องขอโทษเรื่องขนมปังขิงด้วยนะ แต่ฉันมีนี่ให้แทน เป็นไง นี่สำหรับเธอ จริงเหรอคะสำหรับหนูเหรอ ว้าว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะชอบมากเลย นี่ค่ะ คุณเอานี่ไปได้ ว้าว ให้ฉันเหรอ แบบนี้ก็ดีเลย ขนมปังขิงอร่อยมากเลย
นี่บ้านหลังสุดท้ายแล้ว คืนนี้ยุ่งจริงๆ โอ้ซานต้าต้องออกกำลังกายให้มากกว่านี้ โอ้ว้าว คุกกี้กับนมของโปรดเลย ดูน่าอร่อยจัง โอ้ฝันฉัน ฉันไม่กินหรอกนะ อย่างน้อยก็มีนม งานซานต้าทำให้กระหายน้ำน่ะ โอ้ ไม่ค่อยดี โอ้ ของฉัน แย่แล้ว โอ้โอซานต้าต้องไปเข้าห้องน้ำ
ง่วงจัง เฮ้ยซานต้ามาล่ะ เสียงดังอะไรกันน่ะ ดูสิ ว้าว ของขวัญ มาดูกันว่าเราได้อะไร ว้าว เยอะแยะเลย เป็นคริสต์มาสที่ดีที่สุดเลย ว้าว ถุงเท้า แค่นี้เหรอ ไม่อยากได้อ่ะ โอ้ธรรมดามาก กุญแจเหรอ แต่สำหรับอะไรอ่ะ ดวงจันทร์สุดยอด ฉันอยากได้มานานแล้ว อยากรู้ว่าจะใช้ได้ไหม เพื่อนๆต้องอิจฉาแน่ๆ ถุงเท้าเหรอ เย่ น่าตื่นเต้นจัง ขอบคุณค่ะซานต้า สีชมพู โชคดีจัง สีฟ้าก็ดูดีนะ รู้แล้วว่าต้องทำไง อุ่นสบายจัง ฉันนี่โชคดีจริงๆ ไงเพื่อนสาว ไงจ๊ะ Air Kiss โอ้ ให้ตาย อะไรเหรอ เธอรู้ไหมว่าวันนี้วันคริสต์มาสแล้วของตกแต่งของเธออยู่ไหน เธอไม่มีแม้แต่หมวกซานต้า ว่าแล้วเชียวว่าลืมอะไร นี่ไงล่ะ เป็นไง ว้าว ค่อยได้ feel เทศกาลหน่อย แต่ต้นไม้เธอน่าสมเพชมากอะ ไม่เอานะไม่ใช่เรื่องใหญ่ ฉันว่ายังไม่ใช่ นี่พูดจริงเหรอ ก็ได้ มันยังขาดอะไรไปอ่ะ ตอนนี้เป็นต้นไม้ที่ดูดีขึ้นมาแล้ว ในที่สุด เงินก็แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง
น่าเบื่อชะมัด
อาหารในคุกน่าอร่อยจัง
คริสต์มาสในคุกนี้แย่สุดๆหาอะไรนะ
สุดยอดเลย เดี๋ยวต้องไปชมเชฟสักหน่อย ฮัลโหล โอ้กำลังกินมื้อค่ำวันคริสต์มาสอยู่นะ
อาหารพวกนั้นน่าอร่อยจังเลย นี่มันไม่แฟร์เลย ในนี้ต้องมีอะไรที่กินได้มั่งสิ ไหนดูสิ เฮ้ย หนู โอเค ตั้งสติ มันไปแล้ว มีอะไรอยู่ใต้หมอน ไม่อ่ะถุงชานี่จะเอาไปทำอะไรได้บ้างไหม แหวะชาชื่อ
โอเค สุขสันต์วันคริสต์มาส ซ่าถึงใจ
ไม่มีเลย ต้องมีอะไรที่ฉันใช้ได้บ้างสิ
<laughs> ดูเธอสิ หิวสินะ
โอ้ ฉันไปช่วยเขาดีไหมเนี่ย ไม่อ่ะ
ไง พัสดีส่งฉันมา ซ่อมลูกกรงหน้า ได้เวลาทำงานแล้ว เฮ้ย ทางนี้
พูดกับฉันเหรอ
เร็วสิ มานี่เร็ว
อะไรนะ
ฉันมีอะไรมาให้เธอ
ขนม ฉันอยากให้ช่วยฉันออกไปมากกว่า แต่ก็ช่างเถอะ
ดูสิขนมเรนเดียร์น่ารักไหม
คุณเป็นใครเนี่ย
ฉันจะบอกเธอแล้วกัน โฮโฮโฮ Merry Christmas
ซานต้า ว้าว คุณได้ list ของฉันเหรอ ขอบคุณสำหรับขนมนะ
ให้ฉันโชว์วิธีทำให้ดูนะ ใช้ลูกอมไม้เท้าสองอัน ทากาวเป็นเส้น ตรงกลางของลูกอมแต่ละอัน กดลูกอมเข้ากับกาว เติมตาลงไป กวางเรนเดียร์จะต้องมีจมูกสีแดง นี่ไง ลูกอมไม้เท้าที่น่ารักที่สุดในโลก ง่ายๆแค่นี้
ว้าว ขอบคุณนะซานต้า บาย
จำไว้นะว่าจะต้องเป็นเด็กดี บาย
ว้าวปาฏิหาริย์วันคริสต์มาส โอเค ฉันว่าคงครบหมดแล้ว ปาร์ตี้คริสต์มาสเรียบร้อย โอ้ไม่นะ ต้นไม้ ไม่มีอะไรแต่งเลย โชคดีที่ฉันมีกล่องของตกแต่งนี่อยู่ สวยดีจัง มันใช้เวลาไม่นานเลย แต่งได้สวย ลูกกลมๆไว้ตรงนี้ เก็บรายละเอียดอีกหน่อยก็เสร็จแล้ว นี่ไง ฉันว่าสวยแล้วล่ะ โอ้บนยอดเขามันต้องมีอะไรแต่งด้วย ฉันเนี่ยนะ ต้องอยู่ในนี้สิ ลูกนี้แตกเป็นรูโธ่ หา แล้วไฟเป็นอะไรไปอีกเนี่ย เอาจริงดิ เฮ้ย ติดสิ อย่ามาพังก่อนเริ่มปาร์ตี้นะ หรือจะเป็นที่หลอดไฟ เสียแล้ว หรือว่า ฉันรู้แล้วว่าจะต้องแก้ยังไง เอาหลอดไฟมา และพันริบบิ้นไปรอบๆ ผูกริบบิ้นเป็นโบ ติดโฟมรูปห่วงไว้บนสุดของหลอดไฟ ใช้ปากกาเติมรายละเอียดลงบนหลอดไฟ เป็นตาสองข้างและรอยยิ้มกว้างๆ สำหรับจมูกใช้ปากกาสีแดง snowman มาแล้ว ฉันจะเอาเขาไปโชว์ที่ไหนดีนะ รู้แล้วว่าตรงไหน บนยอดไม้ไง คราวนี้ก็สนุกกันได้แล้ว กวางรูดอล์ฟจมูกสีแดง เสื้อตัวนี้จะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดเลย ลงกล่องซะนะ แบบนี้ง่ายๆ ที่เหลือก็แค่ผูกโบ โบอยู่ไหนน่า จะเอาไปแบบนี้ไม่ได้นะ มันต้องมีโบสิ หนังสือ ใช่ นายนี่อัจฉริยะจริงๆ นี่แหละของที่ฉันต้องการ อุ๊ย ตัวเล็กจิ๋วเลย ใช้ไม่ได้ ลองดูในนี้สิ ไม่ มันยังใช้ไม่ได้ คิดซี่ ริบบิ้นไปอยู่ไหนหมดนะ เสื้อ ชุดคลุมยาว อันนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ แต่มันดูไม่เข้ากันเลย ฉันคงไม่เอา มันต้องมีอะไรที่ใช้ได้บ้างสิ เฮ้ย หนูอยากจะเล่นวิดีโอเกม เย้ สนุกจัง ยายนี่น่ารำคาญชะมัด เดี๋ยวนะ ริบบิ้น นิ่ง ๆ ไว้ นายคือนินจา เงียบสงบดั่งสายลม พี่ทำอะไรนะ หนูจะไปฟ้องแม่ นี่ เอาไป สีเหลือง แบบว่าก็โอเคอยู่นะ ฉันทำให้มันดูดีกว่านี้ได้ ขอบคุณครับแม่ กลับมานี่เนาะ หนูชนะ นี่คงใช้ได้ ใช้เครื่องรีดผมทำให้รอยยับของริบบิ้นเรียบสนิท ค่อยๆทำไปช้าๆ รีดรอยยับทั้งหมดออกไป เกือบเสร็จแล้ว นี่ไง เหมือนของใหม่เลย คราวนี้ก็ผูกซะ พันด้านบน อ้อมด้านหลัง ผูกตรงนี้ นี่ไง ดูดีเลย เธอคิดว่าไงบ้าง นั่นให้หนูเหรอ เอามา ไม่ เอามือออกไปเลย
ว่ากันว่าวันคริสต์มาสคือช่วงเวลามหัศจรรย์ที่สุดของปี แต่มีเรื่องผิดพลาดมากมายเร็วขนาดนี้ได้ไง ไอเดียวันคริสต์มาสในนาทีสุดท้ายมาช่วยคุณแล้ว ในที่สุดก็ถึงคืนตกแต่งสักที ไม่ได้เห็นของพวกนี้มาตั้งปีแล้ว มันช่าง น่าเหนื่อยใจสุดๆเลย ฉันจำไม่ได้เลยว่ามันเป็นแบบนี้ ปีที่แล้วมันยังดูดีอยู่ไม่ใช่หรอ ตอนนี้ดูเหมือนงานศิลปะห่วยๆเลย หมากฝรั่งของฉันมาติดอยู่บนนี้ได้ไงเนี่ย แย่เกินจะเอาไปตกแต่งได้จริงๆ ฉันรักช่วงนี้ของปีจังเลย ช็อกโกแลตเต็มไปหมด โอ้ พวงดอกไม้เย็นๆนี่ทำเธอหดหู่ไปด้วยไหม น่าอายจริงๆ ขอบใจนะทีน่า เธอรู้ไหม ฉันว่าฉันแก้ไขได้นะ เธอว่าไงนะ คว่ำช็อกโกแลตลง และวางกระดาษ2แผ่นด้านบน จากนั้นใช้หนังยางรัดให้อยู่แบบนี้ แล้วนำไปติดบนโฟมพวงดอกไม้ ตอนท้ายสุดจะหน้าตาแบบนี้ ฉลองเทศกาลกันแบบอร่อยๆไง ขอโทษนะพ่อคนเก่า มีคนมาแทนเธอแล้ว ฉันควรลองอบอะไรใหม่ๆดูบ้าง เอาวันนี้แหละเค้กคริสต์มาส มาเริ่มกันที่แป้ง เละสุดๆ แต่ใครๆก็คงเป็นแบบนี้แหละ และตอนนี้ก็เอาไข่มา ได้แล้ว โว้ว ใครสอนให้เธอต่อไข่แบบนั้น แล้วตอนนี้ก็เกล็ดน้ำตาลโรย นี่เป็นเหมือนผงนางฟ้าอร่อยๆ แค่1 กรัม ต่อไปในนี้บอกว่าต้องใช้นมสด ฉันจะทำตามนั้นนะ ตำราอาหาร แค่ดูให้แน่ใจว่ามันไม่บูด พอแล้วล่ะ ใช่ไหม คราวนี้ก็ส่วนที่สนุกที่สุด เหมือนบีบสมองหรืออะไรสักอย่างเลย ทำอะไรอยู่นะโทมัส อบขนมครั้งแรกสินะ ตอนนี้ฉันเหมือนเชฟมือโปรแล้ว ก็เกือบๆนะ เย่ อยากรู้ว่าฉันจะแก้ได้ไหม หลีกไปเลย นักอบขนมคนใหม่มาแล้ว หยดสีผสมอาหารสีเขียวลงไปหน่อย พอสีผสมเข้ากันดีแล้ว มันควรจะออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นใช้ช้อนทาทับโคนเวเฟอร์แบบนี้ เมื่อเคลือบได้ดีแล้ว ให้โรยเกล็ดน้ำตาลหลากสีลงไป และก่อนที่คุณจะรู้ตัว คุณก็มีต้นคริสต์มาสเล็กๆของตัวเองแล้ว วางตั้งไว้บนจาน ท่ามกลางขนมชิ้นอื่นๆที่คุณทำ คุณใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้เต็มที่เลย เธอไปเรียนรู้มาตอนไหนเนี่ย โอ้ ก็แค่ไอเดียของฉันน่ะ และเธอเอาชิ้นแรกไปได้นะ ต้องอร่อยสุดยอดแน่นอน เหมือนขนมหวานชั้นเยี่ยมเลย โอ้ ใช่เลย การเตรียมบ้านให้พร้อมสำหรับปาร์ตี้เป็นศาสตร์อันละเอียดอ่อนโดยเฉพาะเมื่อมีของตกแต่งมาเกี่ยวข้องด้วยดูดีเลยแต่ยังขาดอะไรบางอย่างต้องมีลูกอมเตรียมไว้เยอะๆด้วย เพื่อนๆของฉันกินกันไม่เคยพอเลย โอ้โออุ๊ย ดูกระป๋องลูกอมฉันสิ กระป๋องฉันพังหมดแล้ว ฉันไม่คิดว่าจะมีอีกอันนะ ตอนนี้ไม่มีอารมณ์จะปาร์ตี้แล้ว นี่ ฉันสะดุดล้มทำกระป๋องแตกอ่ะ บางทีเราน่าจะใช้เรื่องนี้ทำอะไรที่สร้างสรรค์ได้นะ นำกระป๋องที่เสียหายของคุณมา และทากาวร้อนตามแนวแบบนี้ ก่อนกาวจะแห้งติดลูกอมไม้เท้าชิ้นใหญ่ๆลงไป และหลังจากนั้นสักพักคุณก็จะติดลูกอมได้รอบกระป๋องแล้ว อย่าลืมโบด้วยนะ ใครสั่งกระป๋องลูกอมไม้เท้ามาหรือเปล่า เปลี่ยนโฉมใหม่สุดๆเลย เข้ากับเทศกาลมากกว่าเดิมอีก ทำไมเราไม่เติมกระป๋องด้วยกันล่ะ สมบูรณ์แบบ ปาร์ตี้วันหยุดนี้ไปได้สวย เธอนี่ชอบโค้กจริงๆเลยนะ ฉันดื่มของฉันหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง โค้กสดชื่นมาเสิร์ฟแล้ว ไว้เจอกันนะ เหลือแค่ฉัน ฉันเอง และตัวฉันไง ว่าไง ฉันขอเติมได้ไหม เอาไปเลย เยี่ยม ขอบใจนะ บาย ฉันก็ควรเติมบ้างเหมือนกันนะ โว้ใจเย็นพวก ฉันมีแค่สองมือนะ ใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันไม่รู้ว่าจะเติมหมดนี่ได้ไหม ใจเย็นสิทุกคน ขอฉันคิดแป๊บหนึ่ง รู้แล้ว ถ้ามุมแก้วของคุณถูกต้อง การเติม1แก้วก็จะกลายเป็น5แก้ว หรือถ้าคุณมีแก้วพอจะเอา20แก้วเลยก็ได้ เรียกฉันว่านักเติมน้ำอัดลมได้เลย เฮ้ยจริงดิ ก็นะ สุขสันต์วันหยุดนะ ตัวฉัน ต้นคริสต์มาสนี้สวยใช่ไหมล่ะ ของตกแต่งวินเทจแบบนี้ดูดีจังเลย ขอฉันเติมอันนี้ด้วยได้ไหม ยิ่งเยอะก็ยิ่งสนุกนะ อยากเห็นของตกแต่งชิ้นโปรดของฉันไหม อยากให้ของพวกนี้กินได้หรือเปล่า อันนี้รสเชอรี่ ปลอดภัยหรือเปล่านะทีน่า ไม่เอานะฉันทำเองเลยนะ ง่ายๆ ฉันจะทำให้เธอดูเอง ขั้นแรกเทเยลลี่สีแดงลงไปในถ้วยน้ำ คนเร็วๆให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันเป็นสีแดงแล้ว ให้ใส่เข้าไปในหลอดฉีดอาหาร แล้ววางถ้วยไว้ข้างๆ และฉีดน้ำเข้าไปในลูกบอลพลาสติก เติมให้เต็มถึงด้านบน แล้วปิดด้วยตะขอเกี่ยวของประดับแล้วนำไปแช่แข็ง เอาเปลือกพลาสติกด้านนอกออก แล้วก็ตุ้ม บอกแล้วว่าทำได้ง่ายๆ ฉันอยากลองมั่ง ได้ไหม อันนี้รสอะไรหรอ สับปะรดหวานหวานคิดว่าเคล็ดลับคริสต์มาสเหล่านี้จะมีประโยชน์ในช่วงวันหยุดนี้ไหม อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆของคุณ ให้พวกเขารู้เคล็ดลับสำหรับวันหยุดด้วยนะ ดูวิดีโอตรงนี้หรือยัง กดติดตามช่อง YouTube ของเรา คุณจะได้ไม่พลาดไงล่ะ ฉันควรลองอบอะไรใหม่ๆดูบ้าง เอาวันนี้แหละเค้กคริสต์มาส มาเริ่มกันที่แป้ง เละสุดๆ แต่ใครๆก็คงเป็นแบบนี้แหละ และตอนนี้ก็เอาไข่มา ได้แล้ว โว้ว ใครสอนให้เธอต่อไข่แบบนั้น แล้วตอนนี้ก็เกล็ดน้ำตาลโรย นี่เป็นเหมือนผงนางฟ้าอร่อยๆแค่1 กรัม ต่อไปในนี้บอกว่าต้องใช้นมสด ฉันจะทำตามนั้นนะ ตำราอาหาร แค่ดูให้แน่ใจว่ามันไม่บูด พอแล้วล่ะ ใช่ไหม คราวนี้ก็ส่วนที่สนุกที่สุด เหมือนบีบสมองหรืออะไรสักอย่างเลย ทำอะไรอยู่นะโทมัส อบขนมครั้งแรกสินะ ตอนนี้ฉันเหมือนเชฟมือโปรแล้ว ก็เกือบๆนะ แย่ อยากรู้ว่าฉันจะแก้ได้ไหม หลีกไปเลย นักอบขนมคนใหม่มาแล้ว หยดสีผสมอาหารสีเขียวลงไปหน่อย พอสีผสมเข้ากันดีแล้ว มันควรจะออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นใช้ช้อนทาทับโคนเวเฟอร์แบบนี้ เมื่อเคลือบได้ดีแล้ว ให้โรยเกล็ดน้ำตาลหลากสีลงไป และก่อนที่คุณจะรู้ตัว คุณก็มีต้นคริสต์มาสเล็กๆของตัวเองแล้ว วางตั้งไว้บนจาน ท่ามกลางขนมชิ้นอื่นๆที่คุณทำ คุณใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้เต็มที่เลย เธอไปเรียนรู้มาตอนไหนเนี่ย โอ้ ก็แค่ไอเดียของฉันน่ะ และเธอเอาชิ้นแรกไปได้นะ ต้องอร่อยสุดยอดแน่นอน เหมือนขนมหวานชั้นเยี่ยมเลย โอ้ ใช่เลย การเตรียมบ้านให้พร้อมสำหรับปาร์ตี้เป็นศาสตร์อันละเอียดอ่อน โดยเฉพาะเมื่อมีของตกแต่งมาเกี่ยวข้องด้วย ดูดีเลย แต่ยังขาดอะไรบางอย่าง ต้องมีลูกอมเตรียมไว้เยอะๆด้วย เพื่อนๆของฉันกินกันไม่เคยพอเลย โอ้โอ อุ๊ย ดูกระป๋องลูกอมฉันสิ กระป๋องฉันพังหมดแล้ว ฉันไม่คิดว่าจะมีอีกอันนะ ตอนนี้ไม่มีอารมณ์จะปาร์ตี้แล้ว นี่ ฉันสะดุดล้มทำกระป๋องแตกอ่ะ บางทีเราน่าจะใช้เรื่องนี้ทำอะไรที่สร้างสรรค์ได้นะ นำกระป๋องที่เสียหายของคุณมา และทากาวร้อนตามแนวแบบนี้ ก่อนกาวจะแห้งติดลูกอมไม้เท้าชิ้นใหญ่ๆลงไป และหลังจากนั้นสักพักคุณก็จะติดลูกอมได้รอบกระป๋องแล้ว อย่าลืมโบด้วยนะ ใครสั่งกระป๋องลูกอมไม้เท้ามาหรือเปล่า เปลี่ยนโฉมใหม่สุดๆเลย เข้ากับเทศกาลมากกว่าเดิมอีก ทำไมเราไม่เติมกระป๋องด้วยกันล่ะ สมบูรณ์แบบ